สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ วันนี้วันที่ สาม เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีโอกาสนะครับขี่รถเล่นครับวันนี้ <laughs> พอดีเพื่อนมาจากต่างจังหวัดนะครับ มาหา นะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ขี่รถเล่น พาเพื่อนไปกินข้าวครับ แล้วก็มีโอกาสผ่านมา เห็นครับ นาแกหาปลานะครับ ก็เลยเอา ลงมาถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วเราก็เอาเหของเรามาด้วยนะครับ เอามา เล่นน้ำสนุกสนุกเฉยๆครับ ไม่มีอะไร <laughs> อ่าเรื่องได้ไม่ได้นั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่เอาสนุกไว้ก่อน <laughs> นะครับ ร้อนครับอากาศร้อนมาเล่นน้ำแบบนี้ก็อาจจะ พอได้คลายร้อนไปอ่านิดนึงนะครับ เดี๋ยว เราถามดูตากีว่า ได้ปลาไหม ได้มั้งยังนี่ เอามาเมื่อกี้ โอ้ บอกว่ามาเพิ่งมาเหมือนกันครับ พอดีเลย โว้ขึ้นอะไรไกลเลย ครับ น้ายืนนานแล้วครับบนไม้น้าบอก ไม่มีด่างครั้งนะครับ ถ้ามีด่างครั้งก็อาจจะ อ่า จำกัดพื้นที่ให้ปลามันวิ่ง ได้นะครับ นี่พื้นที่ใหญ่มากครับดูครับ ไร่หนึ่ง น่าจะได้ครับไร่ ไร่หนึ่งนี่ไร่กว่าๆเลยนะครับนี่เนื้อที่นะครับ
ไปเล่นอะไรปลากระโพดเขาเนอะ
นู่ตา
ได้ได้แก้ว
เด้งเตะลังจ้ะ
เออตุ้ยเลย
ฮีบังเซนโต
เร่ตุ้ยเลย ไปกลั้นบ่
ฮีแต่ไกนะลังจ้ะเนาะ
เออ เดี๋ยวเราก็ป่วยเฮ้ย
เฮ้เวียมเต้นจวดสนายเนาะ
งั้นเราบังปั๊บ ป่วยจุดรอบนั่นเลย ได้เจ๊กินเลย ไปกลั้นเต้นว่าเอามือตู
ยี เตรซอ
จ้าบ่
ปลาขาวนะครับเตรซอ มีม้ายืนข้างบนนะครับ
ดาวจิตเฮ้ยสนั่น ลอยไปนี่แหละ ไหนแหวแหมา เยอะไปนั่งดูทำไงจะได้ปลา
<laughs>
เยอะ เฮ้ยแดดร้อนอย่างนี้น่ะน่าเล่นอยู่ นี่เจ้ามาดักตรงนี้น่ะ เจ้า นี่มันดักตรงนี้ บาทแรกแล้วบาทบาทแรกได้ตัวใหญ่เหรอ เสียดายตัวใหญ่ในวันไม่ถูกมันเมื่อกี้หนู
เงียบครับไม่เห็นปลาขึ้นเลยครับ สงสัย จะเอาไปกินกันหมดแล้ว
พากันไปเล่นทำไมในป่าพวกเขาน่ะ เฮ้ยเอาไม้ตีมันเลยเดี๋ยวโดนตีแล้วโดนตีแล้ว เอาน้องออกมาเลยออกมาเลย โดนตีโดน ตีนะเอง ดื้อนะ โอ้ยตัว แรงหายใจผม วานแหไม่ทันมัน ครับ เออไม่ทันเลยปลามเร็วมาก
นะ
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 ยืนอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นนี่
ลองตรามัดทมแล้วหรือแต่บัวมัน
เออมันพาคนเคยนี่
ขยอลจะแน่ฟอง
บางไม้หรือบางคม
ขยอลจะแน่ฟอง มีอยู่นะครับปลาตัวใหญ่ในนี้นะครับแต่มันมองยากครับลมมันพัดนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนนะครับ เสียงยังดังเลยครับบวบเมื่อกี้ครับมองไม่เห็นนะครับ นาเก จัดอีก หนึ่งหัวแล้วนะครับเฮ้ ดูพี่เขา
ไหนไหนอ่ะ เอาแล้วหนึ่งพันหนึ่ง เออสองทีแล้ว ไปมันตีกลับไอ้ปลาเมื่อตอนวันมันแรกตอนแรก โอ้โหสายมันวิ่งมาปลาบัวนี่แหละ แต่มันตีน้ำไปทางนู้นมันตีสองทีอยู่เนาะ
อู้ ตัวใหญ่ครับนี่ ปลาดุก เท่าแขนนะครับนี่อย่างงี้นี่ ตัวใหญ่มากครับปลาดุก มา
เราชัด
ดูบรรยากาศนะครับ คนหาปลา <laughs>
จับอีกหน่อยนึง
นี่เธอมานี่นะตา นี่ตรงนี้นี่
เนี่ยชอบขึ้นตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละก่อน
ย้ายมาแล้วครับ อ่าม้านี้อ่าอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะครับ <laughs>
เออเจ้าวิดีโอเตียด เจ้า
แจ๋วแล้วถ้าได้ปลาด้วยยิ่งจะแจ๋ว
เดี๋ยวจะยกโชว์ให้ดู
เดี๋ยวเราจะให้
ก่อน
เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนเอาเหมานะครับ นู่นขึ้นที่เดิมอีกแล้วนั่น
ปลาดุก
ปลาดุกนั่นแหละ
โอ้ยหมักเขาตรงนี้ เนี่ยปลาดุกขึ้นตรงนี้หลายตัวแล้ว
ครับ
นกอะไร
ยังไม่แตก
นู่น นู่นเห็นไหมหนู
นี่ก็ตัวใหญ่ครับขึ้นนี่
มันจะตาย แล้ว ฟังนี่แหละ เออ
น้องชาย ทักมาถามนะครับ ใครมั่ง ตั้ม เอาแฮมมานี่วะ
โอ้บาดเอ้ยหลุดจอบฝั่งนู้นน่ะตรงนี้มันเป็นแอ่งนะโอ้
ไหนตรงไหนพี่
นั่นแหละ
โดนเลย
หลักไว้เฉยเลย
นี่แหละเราเอาปลาดุกตรงนี้แหละนี่
โดนไปแล้วนี่แผลหนึ่งโอ้ปวด
<laughs> เจอไหมพี่
ไม่ได้ไม่ทันครับ แหไม่แตกแล้ว โอ้ขึ้นใจเหมือนกันนะตัวนี้
เลิงยังทุ่มอ่ะไม่เหรอ เตร เทรนเนงเปิ่นก็ได้ เนาะโชว์ฝีมือวานให้ดูหน่อยวะ
โอ้ยไม่ได้หวานมานานแล้วลืมหมดแล้ว
โอ้ไปทำงานต่างจังหวัดนานครับ
เออไม่ได้หวานมา
เพื่อนผมไปทำงานต่างจังหวัดนานครับ
ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วครับวิธีทำมาหากินนะครับ โอ้ปานนั้นก็ชวนผมมาเนาะ
อยู่บ้านมันร้อนเนาะ
โอ้อยู่บ้านมันร้อนว่างั้นนะครับจัดไปครับอยู่บ้านมันร้อน มาเล่นน้ำครับ
เออออกอีกแล้วบ่วะ ตายหาแล้วอย่างนี้
นุ่ง ไม่เอฟนข้างนอกหอยไตร เรื่องดราม่ามันยังทมไหม บวบเลือดแต่สลี
ออกอีกแล้ววะพ่อ
ออกเลยหาไม่เจอมันแหละ
เออชนไปไหนแล้ววะ
ขึ้นข้างๆคนเลย หากวนตีนขึ้นข้างๆคนเลย
เกิดกระเลงอยู่บ่ก็ บัดได้เห็นเลิงนะวีละ ชื่อบ่ นี่เราไปได้ตรงนี้ อู้อู้ อู้ นี่อยากรู้ป่ะ ปลาดุกกับเพื่อนอีกแล้วครับตัวใหญ่ครับ เย็นนะเนาะ โอ้ อุณหภูมิต่างกันกับที่บ้านผมเยอะเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าเราได้อยู่ใกล้น้ำนะครับอยู่ที่บ้านโอ้อยู่ไม่ได้เลยครับร้อนนะครับ ร้อนมากครับ วันนี้น่าจะไม่ถึงสี่สิบองศาแต่ก็น่าจะมีสามสิบเจ็ดองศาเป็นอย่างน้อยแล้วนะครับ ร้อนครับบอกว่าพายุโอ้ยอู้ตาโน่ขมกลง นี่ตุยที่ได้ตุยที่ได้ ตุยกระบาเล็กนะครับ ตาบอกว่าเล็กไม่เอาหรอกครับ มันไม่ มันบอกว่ามัน ไม่พอเคี้ยวนะครับมันจะติดฟันนะครับ โทรศัพท์กับเบ็ดก็จะหมด
เขาไปเรือรถ
เอาละครับ จะมาดูว่าเพื่อนผมจะ โชว์ skill ดีขนาดไหนนะครับผม
อย่าเลย
รอถ่ายวิดีโออยู่นะครับนี่
ลืมมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้หวานนาน
ไม่ต้องเอาปลานะครับเอาเตะให้เตะก่อนนะครับตอนนี้นี่ นี่ก็ประมาณบ่ายสามน่าจะได้เนาะตอนนี้
ถ้ามันเปิดออกอ่ะมันจะบินออกไปทันที เชือกล่ะ มึงดู
นู่นู่ นู่เวีย
บอกดัน
นู่เวีย มาแน่เลยหน่อย
บอกมันดันเลย
โอ้ยชิงายบังดันเต้ มันไกลนะครับบานไม่ถึงครับมันไกลมากครับ
ไอ้พี่
ลมมาทางนี้ด้วยครับ ตาแล้ววานเนาะลมมันมานี่เนาะ
โยนไม่ถึง
นั่นนะ <laughs> บอกแล้วไอ้กระเทิบมาอีกกระเทิบมาอีก สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ